สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ นะครับผม ตื่นมาก็เจอคุณยายไปหาเห็ดมา อู้ สวยงามมาก นี่เห็ดเผาะนะครับผม
ใช่ด้วย
นี่ <laughs> กระชายครับ คุณยายนะครับผม คุณยายที่ผมถ่ายลงยูทูบที่แกทำเป็น
ทำไหม
ทำไหมนะครับผม เลี้ยงหม่อนไหมนะครับ ครับผม คุณยายไปแต่เช้าเลยบ่
ไม่ได้ ไม่เช้าดอก
โอ้ย ลูกใหญ่จังเลย
ไปแป๊บเดียวเอง
โอ้ นนนนน แค่นี้ก็ได้แกงหนึ่งแล้วนะครับผม เห็ดเผาะนะครับ น่าอร่อยมากๆ เลยนะครับ
นี่เดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวกินข้าวซักผ้าเสร็จก็จะไป
ไปอีกเหรอ
ไปอีก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จบอก
แม่ก็จะไปบ่
เออ ไป
เออ ผมก็อยากไปแต่ว่าไม่มีใครเฝ้าร้าน
เอามีดวางก่อน เออ ถ่ายยายด้วย
เออ ผมก็อยากไป แต่ไม่มีใครอยู่ร้านอ่ะ อู้ ลูกสวยเนาะ
อุ้ย ลูกเล็กลูกใหญ่
นี่ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ด้วยแม่
จ้ะ อ่อน มันเพิ่ง อ่อนทั้งหมดเลย
มันเพิ่งขึ้นเนาะ
จ้ะ
นี่ดูดิ โอ้ย เขาไถหมดแล้วเหรอยาย
มีกระชายอ่อนด้วย
ป่าอ้อยนี่เอง
เออ ป่าอ้อยใกล้ๆ นี่นะ
เออ
โอ้ ดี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  อ่ะ อันนี้
อันของยาย เอามา
ของยาย เออ ครับผม
ยายหมดแล้ว
เนาะ โอ้ สะออนครับผมพี่น้อง สวยสวยสวย โอ้ย พูดมา โลหนึ่งก็ 600 นะ เดี๋ยวนี้เนาะ โลหนึ่งอ่ะแพง
วันนั้นไปเขากระโดงไม่ได้อะไรเลย คนเหมือน
โอ้ คนเยอะ
งานอะไรเลย
เออ คนเยอะ
เบียดกันเดินอะไม่ได้เลย ได้แค่นี้
เออ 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 ได้นิดเดียว
แต่เล็กๆ
บ้านเราดีกว่า บ้านเราเยอะแยะ
โอ้ ยายไม่แกะหาตรงไอ้นาแกน่ะ ได้ตั้งกิโลหนึ่งเมื่อวาน ไอ้ตรงแบบนี้ ครับ บ้านแกอย่างนี้ก็
ครับผม
ที่ทุ่งเลยตรงเนี้ย
โอ้ สะออนครับพี่น้อง
ได้เยอะ
จะไปอีกค่ะ